ขอนอบน้อมในคุณพระรัตนตรัย มีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ พระคุณของท่านทั้งหลายที่เคยอบรมเลี้ยงดูมา พระคุณของท่านทั้งหลายที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา ขอความเจริญสุขสวัสดีจงบังเกิดมีกับท่านผู้ติดตามและท่านผู้รับฟังทั้งหลาย ในคลิปนี้ทางพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ดอทคอม จอมขมังเวท จะขอนำเสนอพระคาถาคงกระพันชาตรี แก่ท่านทั้งหลาย ก่อนอื่นที่ท่านนั้นจะไปรับชมรับฟังพระคาถาคงกระพันชาตรีนั้น ทางเรารบกวนเวลาอันมีค่าของท่าน กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับทางเราด้วย และอย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่ท่านนั้นจะไม่พลาดทุกคลิปทุกเรื่องราวทุกคาถา ที่ทางเรานั้นจะได้นำเสนอแก่ท่านในครั้งต่อๆไป และเมื่อทุกคนทุกตนทุกท่านทำให้กับทางเราแล้ว เราเข้าไปรับชมรับฟัง พระคาถาคงกระพันชาตรีกันได้เลยครับ พระคาถาคงกระพันชาตรีมีใจความดังต่อไปนี้ นะอิ เพชรคง อะระหังสุขโตภควา โมติ พุทธสัง อรหังสุขโตภควา พุทธปิ อิสวาสุ อรหังสุขโตภควา ทาโส มะอะอุ อรหังสุขโตภควา ยะพะ อุอะมะ อรหังสุขโตภควา คาถานี้นำเอาไปภาวนาเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรู ศัตรูจะทำอันตรายแก่เราไม่ได้ เพราะด้วยความคงกระพันชาตรีดีนักแล และนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ และท้ายที่สุดแห่งคลิปนี้ ทางเราขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณงามความดีของท่านทั้งหลาย ที่เคยสร้างสมอบรมมา จงรวมตัวกันเป็นตบะเป็นเดชะ ดลบันดาลในชีวิตท่านทั้งหลายนั้น จงประสบสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง ไม่เป็นการทรยศต่อแผ่นดินและผู้มีพระคุณ ขอให้ความประสงค์เหล่านั้นของท่านทั้งหลาย จงพลันสำเร็จพลันสำเร็จจากนี้และตลอดไป ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงเป็นคนดีของสังคมของครอบครัวของท่านทั้งหลาย จากนี้และตลอดไป ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงอยู่รอดปลอดภัยในที่สถานในการทุกเมื่อ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดี พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ดอทคอม จอมขมังเวทย์ ขอให้มีความสุข